Award นะคะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณมรกตกิติสาระค่ะ คุณเอมมี่นะคะเป็นท่านแรก เรียนเชิญค่ะ เรียกว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะ ที่ มอบให้กันในวันนี้ค่ะกับรางวัลแรก The Miracle Gift and Share Thailand Award นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอมี่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ท่านถัดมานะคะเรียนเชิญคุณศรีริต้าเจนเซ่นค่ะ ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านถัดไปเลยนะคะเรียนเชิญคุณอภิสดาเครือคงคาค่ะ ค่ะและถัดไปนะคะเรียนเชิญคุณสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจค่ะ ถัดมาค่ะขอเรียนเชิญคุณดวงตาตุงคมณีค่ะ ค่ะลำดับถัดมานะคะเรียนเชิญคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ ค่ะถัดมานะคะเรียนเชิญคุณอรทัยดาบคำค่ะ ลำดับถัดมานะคะเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์พันธุจริยาค่ะ
ว่าจะไล่ชื่อไปเรื่อยๆเลยไม่ได้บอกว่ารางวัลที่ได้คือหมา หรือเปล่า
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะเรียนเชิญคุณอัครพันธ์ ณมาศค่ะ หลังจากนี้ต้องขออนุญาตนะคะผู้ที่ได้รับมอบรางวัลในช่วงแรกนะคะ ถ่ายภาพพร้อมกันด้านบนเวทีอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ นี่คือ เก้ารางวัลแรกนะคะ กับในสาขา The Miracle Gift and Share Thailand Award เรายังมีอีกหลากหลายท่านด้วยกันนะคะในสาขานี้แต่ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะในเซตแรกกันก่อนค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลเกียรติยศทั้งเก้าท่านแรกนะคะ